ทุกคนครับ ปี 2026 ไม่ใช่แค่เรื่องของอนาคตไกลๆอีกต่อไปแล้วนะ แต่มันคือปีที่กฎเกณฑ์เดิมๆของโลกกำลังจะถูกลบทิ้งไปดื้อๆเลยครับ เตรียมตัวให้ดี เพราะกติกาใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว และถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้ บอกเลยว่าพลาดอย่างแรง
อย่างแรกเลยคือเรื่อง AI ครับ ในปี 2026 การพิสูจน์ความเป็นมนุษย์ หรือ Proof of Personhood จะสำคัญกว่าใบปริญญาซะอีก เพราะ AI จะเนียนจนแยกไม่ออก กฎใหม่คือ ใครที่ใช้ความเป็นมนุษย์สร้างสรรค์งานร่วมกับ AI ได้เก่งที่สุด คนนั้นแหละครับคือตัวจริงของยุคนี้
ต่อมาคือกฎเรื่อง Digital Green ที่เข้มข้นสุดๆ ครับ ทุกอย่างที่คุณซื้อหรือทำจะถูกคำนวณภาษีคาร์บอนแบบเรียลไทม์ผ่านมือถือเลย ใครที่ยังใช้ชีวิตแบบทำลายโลกอยู่ บอกเลยว่าค่าครองชีพของคุณจะพุ่งกระฉูดจนน่าตกใจ กฎนี้บีบให้เราต้องรักโลกแบบเลี่ยงไม่ได้แล้วครับ
สรุปสั้นๆนะครับ โลกปี 2026 คือโลกที่วัดกันที่ความเร็วในการปรับตัว และหัวใจที่ยั่งยืน ใครที่เข้าใจกติกานี้ก่อน คุณจะกลายเป็นผู้คุมเกมในโลกใบใหม่นี้ทันที พร้อมจะลุยไปกับผมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วพิมพ์สู้มาในคอมเมนต์หน่อยครับ